นี่ พ่อใหญ่สิเปลี่ยนก๊อกนี่บาด มันบ่รู้ว่ามันได้รุ่นเดียวกันบ่ มันเสียแล้วนะ อุ้ย หักแล้ว โอ้ ตาย ผุไปแล้ว มันสิออกได้บ่บาดนี้ พี่น้องเอ้ย มันสิออกได้บ่พี่น้อง ออกได้อยู่เว้ย ออกได้อยู่พี่น้อง ออกได้อยู่ แต่ว่ามันต้องใส่ตัวนี้ขันเนี่ย มันขันบ่ได้ มันบ่ขันออกบ่ได้พี่น้อง มันบ่รู้ว่ามันนั่นได้ใส่กันได้บ่ท่าน เพราะตัวนี้มัน มึงเนี่ย นี่ตัวเปลี่ยน บ่รู้ว่ามันใส่กัน มันซ้ำกันบ่ ซ้ำกันบ่ เฮ้ย ได้ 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 ได้ครับ ได้ ได้ เดี๋ยวพันเกลียวกัน โอ้ นี่ไวแท้วะ พันเกลียวก่อนนะ พี่น้องเอ้ย ก๊อก อันนี้อย่างดีเลยครับพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าสิเอามาเปลี่ยนไอ้ มาใส่ก๊อกสวน มาใส่ก๊อกสวนก็เลยได้ใส่ตัวนี้ก่อนนะ ก๊อกในบ้านมันพังแล้ว มันจะโดนแล้วก๊อกในบ้านก็ได้ ก๊อกซึ้ง มันต้องได้เฮ็ด นี่ พันเกลียวก่อน นี่ครับ โอ้ 2 นาทีก็แป๊บเดียวนะ เอ้า ก็ตัดเอา บ่หยังดอก ลองดูสิ ลอง มันจะอยู่บ่ โอ้ แต่ว่าอยากรวมเลยพี่น้อง รวมอยู่ แต่ว่าก็แน่นเรื่อยๆอยู่ ถึงบ่ โอ้ย บ่ได้บ่ บ่ได้ บ่ได้พี่น้อง ต้องใส่อีกหน่อย มันอยู่ประมาณนี้ ใส่อีกหน่อย เลยไปหน่อยนึง นี่ นิดนึง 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 นิดนึงครับ นิดนึง โอ้ย แฮงฟ้าว มันเลย เบรกก่อนก็ได้วะ มาเบิ่งกันพี่น้องกัน นี่ ฟ้าบ เอาไหลแล้วครับ เอา คือบ่ไหลแล้วไป เพชร เอาน้ำมันก็ไหล แป๊บนึงมันไหลเลย โอเคครับ นี่ไหลแล้วครับ ไหลแล้ว แต่ว่าน้ำมันไหลบ่เสมอพี่น้อง โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เบิ่งก๊อก ป๊าบ จ้า นี่เปลี่ยนก๊อกใหม่เลย นี่ครับ นี่ นี่นะครับ โอ้โห นี่ ชึบ โอเคครับ